เอาปลาดึงดึงดึง เนี่ยก็จาก นี่ว่าสีใส่หมอ ปลาเอียง โอ้ใส่บิ๊กเลย มา โอเคครับกราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกท่านมื้อนี้ออกหมายมาตกปลากดครับบ่รู้สิมีโตบ่เคยมาเลยครับมื้อนี้ บึงใหญ่ครับนี่ โทเนะคาวะนะครับของนี้ชื่อโทเนะคาวะนะครับบรรยากาศดีครับผม เดี๋ยวสิลองตกเบิ่งครับสิมีโตบ่มีโตเนาะเหยื่อที่ใส่นี่เอาเหยื่อใส้เดือนมาครับมื้อนี้
ตายหมดแล้วมั้ง
บ่ได้ซื้อตับไก่มานะครับมื้อนี้ <laughs> จักสิเป็นจังไดเอาเหยื่อใส้เดือนมาลองเบิ่ง เดี๋ยวให้พี่โยลองเบิ่งครับ มุมหินบ่ล่ะ <laughs> บรรยากาศดีครับมื้อนี้โอ้แต่ก็ออกฮ้อนๆแน่จักหน่อย <laughs> มีโต มื้อนี้เดียดก็ฮ้อนๆแน่มื้อนี้ นั่นน่ะก็แหละ <laughs> จิใกล้เหรอ <laughs> ชุดมันตกปลาเพิ่นอยู่นะโอ้ยเท่เลย <laughs> บราคูบาสเหรอ <laughs> ฮะตอดบ่ ปะ เอาก็รอให้มันดึงกันแม่เนาะเพิ่งปลาเพิ่งตอดเลย <laughs> ปลาเพิ่งตอดกับวัดแล้วเว้ยให้มันจืดไปพุ่นน่ะ คันลงน้ำพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยเงียยังอยู่คือเก่าเลยปลาตอดเงียก่อน ยังบ่กินเบ็ดเลย เอามีตัวเอาปลาเอียงบ่รู้โอเคครับนะเดี๋ยวผมเอาเบ็ดลงกันครับผมเดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศน้ำกันครับ มาเสมาเส โอ้ยปรากฏว่า เราต้องมีกำลังควักอยู่เลย นี่เบ็ดนี่ เบ็ดผมนี่แหละ ตัวน้อยมันก็เลยบ่กินหมด
โอ้ยนี่เด้อ
ตัวน้อย เออ
日本生
น้ำมันซื้อเลย นี่ครับ แต้มแรกครับผมโอ้ยต่ออยู่บักโดนแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย ในที่สุด ก็ได้เตรียมครับผม ตัวกำลังงามครับนี่ โอเคมัน หินมันหลายครับสภาพไม้หินมัน เต็มเลยครับเนี่ยครับข้างฝั่งครับนั่นนะปลากดมันก็เลยมาอาศัยอยู่แถวนี้ครับผมว่าการคาดคะเนนะครับผม <laughs> สุริตา <laughs> เอาคือเอาหมาลงเรือนแล้วบัดนี้ ฮะ เอาถือได้เหิงอ่ะเอาวีโอได้ตัว <laughs> โอ้ยกินบลูเมียเลย ตัวน้อยไร <laughs> นี่ครับนั่นน่ะโอ้ยปลากดใส่นี่กำลังเสียบนะครับนี่ ปลาเดียวเดียวนะครับ โอเคโอ้ยมันมาตอนเต็มแล้ว
แวด แวดเดียวนึงเนาะ ก็คือหนักหนักว่ะ
<laughs> โอ้
กูกินไปตั้งเลิก
ใส่กำลังงามเลยนี่มันก็ปล่อยไว้กินโดนหมดเลย <laughs> มันบ่มีกระดิ่งสิแหละ <laughs> อันนี้ ของโทเนงาวะนะครับผู้ใดอยากมาตกนะท่านใดสนใจก็ มาตกได้นะครับมันก็ยาวเนาะคลองนี่คลองใหญ่คลองยาวครับผมเป็นเขตอิบารางิกับชิบะนะครับนี่ คลองนี่
โชชีน้ำ
โซชีน้ำมาสั่งครับนี่ ยาวไปเลยครับผมคลองบักใหญ่เลย ลองมาตกเบิ่งครับผม นี่ปลากินดีครับนี่ ถ้ามีเงียตับไก่นี่น่าจะกินดีกว่านี้นี่พวกผมเอาเงียใส่เดือนนะครับ เงี้ยเนี่ย ลงเลย <laughs> โอเคครับผมโอ้มันหวาน อันนี้พวกนี้พวกมีกระตังนะครับเนี่ย <laughs> พวกนี้เอาน้ำเติมนะครับเนี่ยพวกไม่เอาน้ำมันเติมนะครับสปีดโบ๊ทเนี่ยนะ นี่โอคาเนโมจินะครับเนี่ยพวกนี้นะ <laughs> คล้ายๆกับพวก เด็กแว้นญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> เวลาตกปลากันอยู่ชอบมาแว่นกวนเบ็ดท้องสิแล้วครับ <laughs> เอ้ย ผลมาอีก ยังบ่เบิดนะครับเนี่ย เอา เสียงเราคือเสียงคือจังเราอีตุกแท้ <laughs> เสียงคือเราอีตุกอีแตน <laughs> โอ้ย เก็บเบ็ดกันครับแล้วนะเดี๋ยว ซุ่มนี้มันขี่สปีดโบ๊ทกวนครับเดี๋ยวให้มันไปเบ็ดก่อนเดี๋ยวที่เอาเบ็ดลงใหม่ครับ เอาปาดดึงดึงดึง ตัวผมใหญ่เลยครับนั่นน่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย หูดังมันก็มีหอดหกหูเลยนะ <laughs> สี่หู แค่นบอกหูดังมันก็มีหอดสี่หู <laughs> ปลาเอียง <laughs> ตัวใหญ่เลย จับยกเลย
โอ้นั่นน่ะเบิ่ง
ตัวใหญ่เลยโอ้ย โย เฮ้ยคนละสองแต้มแล้วเอา โอ้บ่แพ้กันเลยวะมื้อนี้ ขนาดผมเบียดสองหลังเราเบียดหลังเดียวเลยนะ
เบิ่งแม่นั่นน่ะงามบ่
งามงาม
งามงามงาม
<laughs> ああ、ちっちゃい。
かわいいね。
このサイズは方がいいよ。
おいしい？
うん。
ジョーにあげる？
でかいはいいよ。
<laughs> でかいのジョーにあげる？ <laughs>
ばあちゃんに言う。
เอาอีกแล้วครับนั่นแหละโอ้แต้มที่3ครับผม
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
โอเคใส่งามๆเลย 元気あまり。
じゃない。一日
ติดดิเด้อ
うん、一日じゃ今もうそろそろ終わり。
終わり？
はい、2個余ってるから。
ติดดิ
ติดบ่มันตัวน้อยมันบ่ค่อยหูเลยปลาติด อะไร คิดตา
จริงเด้อ
นี่ไส้นี่กำลังงามเลยนี่ โอ้ปลามันปลากดตัวน้อยๆครับนั่นน่ะเวลากินเบ็ดแล้วมันก็เลย บ่ค่อยหูปานใดครับ นี่
กินเลิกขนาด
<laughs> พี่โยก็ว่าโอ้ปลาบ่ติดเบ็ดบ่ติดเบ็ดจักเทื่อ
กินเลิกขนาดวะ
กินได้เหิงพุ่นน่ะ <laughs> ปล่อยไว้โดนไหล โอเค มัน
ปลามันอยู่วังอยู่
โอ้ตา โอ้เด็กไตัวดำวะตัวนี้ ปลาคนละสายพันธุ์ ครับนั่นนะโอ้ไซส์บิ๊กเลย วะ
ไปใส่แล้วติดปากมันหรอก
ก่อนซื้อ
ญี่ปุ่น
โอ้ ยะตา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้เปิดเพลงมัน <laughs> เอาใส่หน่อยใส่หน่อย ครับโอ้ <laughs> ก็โอเคแล้วครับน่าก็ได้เลิกงามยามดีเฮากลับบ้านครับ มื้อนี้ถือว่ามันๆครับนี่
เป็นจังไดล่ะสิเฮาสิหอบไปได้
กับพี่โย เบิ่งผลงานครับผมปลาไม่ได้ใส่งามๆครับตัวนี้ก็ไปฝากกันจริงครับนี่ครับ โอ้ มัน น้าท่านใดที่อยากมาตกออกหมายมาตกได้นะครับผม ช่วงนี้ตกปลากดได้แล้วครับนี่ ของ โทเนคาวะครับผม ของใหญ่เลยครับ นะน่าจะมีไปตลอดสายตลอดคลองนะครับผมตกใส่กันเลยครับโทนี่ครับ โอเคนะครับผมขอบคุณนาๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ